สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามา ทัวร์บ้านของเรานะคะ ก็นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนของพ่อตานะคะ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้คือเตียงของตานะ <coughs> นี่คือที่ล้างจานนะ แล้วที่จริงอ่ะตรงเนี้ยเป็นที่ล้างจานนะคะ แต่ว่ายายเขาเปลี่ยนเป็น ตรงนี้ที่กินกับข้าว นี่น้ำร้อน นี่อันนี้ห้องน้ำของยายนะคะ นี่แก นี่นะคะ ที่ล้างจาน นะคะ เดี๋ยวทุกคน นี่คือบ้านของเพื่อนบ้านนะคะก็เพื่อนบ้านคนนะแต่กลัวหมา เนี่ย บ้านหลังเนี้ย มีเขาเลี้ยงหมาใช่ไหม เลยแบบ ชอบแบบมีแต่หมามากัดละ ค่ะ <laughs> มีที่กินข้าวนะ อันนี้ชุกตู้กับข้าวแล้วก็ของตรงนี้ นี่ก็คือรถบ้าน นี่ ไป นี่นะ นี่แม่ยาย <laughs> โอ้บรรยากาศดีทั้งนี้ ไปจะไปทัวร์อีกนะ นี่รถอันนี้คือบ้านป้าเลย แก อันที่ป้าเราพักไว้ ต้นไม้อะไรเต็มเลย ต้นกับตะบองเพชรก็มีนี่ แล้วก็นี่คือ บ้านของพี่เราเองนะคะชื่อว่าพลอยนะคะแล้วตรงนี้ก็ผักมัน ต้นไม้มันก็จะเริ่มแห้งเนี่ยไอ้แถวนี้มันเริ่มแห้งขึ้นเลย แต่แถวเนี้ย ไม่ต้องอะไรเลย ไม่แห้ง กลับไป ตรงนี้ รถ นี่ นะ นี่ ก็ที่กินข้าวอีกที่นึง อันนี้ตู้เย็นเดี๋ยวเปิดตู้เย็นให้ดู ตู้เย็น มาจากตรงนี้นะ ตู้เย็นได้กินทุเรียน เฮ้ยไม่ใช่ทุเรียน ดูสิอยากกินทุเรียนแต่ค่อยกินอีกก่อน <laughs> นี่อันนี้ว่าของใจนะ ไม่อยู่ นี่นะ นี่ นี่กับข้าว กับข้าวไม่ค่อยเยอะนะ มีน้ำ ก็ที่กินข้าวเลย ก็นี่จานฝั่ง ก็อีกฝั่งหนึ่งที่เราบอกว่ามีเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งในตรงนู้น ในตรงนู้น นี่ แต่มองไม่เห็นมั้งเพราะต้นไม้บัง ไป นี่ก็ห้องน้ำนะ แต่ห้องน้ำแบบ ตอนนั้นยังสะอาด แต่ตอนนี้เขาทำงานอยู่ ไป นี่ จะมีพวกอะไรพวกนี้ นี่ อันนี้ก็เก็บก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ โอเค ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ตรงเนี้ยเป็นโรงสีไว้เก็บข้าว กระสอบนั่นแหละ เออ แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว แค่นี้บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย